สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับ mattmass นะครับ กับ Monster Hunter Wilds Video ครับผม และคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ End Game ในเกม Monster Hunter Wilds นั่นเองนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ซึ่ง Mechanic End Game ของเกม Monster Hunter Wilds เนี่ยมันก็คือ High Rank นั่นเองนะครับ เราจะเรียกแบบนั้นก็ได้ เพราะว่า High Rank เนี่ยมันจะเริ่มต้นหลังจากที่เราเล่นจบเนื้อเรื่องแล้วนะครับ เนื้อเรื่องทั้งหมดในเกมนี้เนี่ยมันจะเป็น Low Rank นะครับ เราเจอ Last Boss ตั้งแต่ Low Rank เลย เขาปรับวิธีการนำเสนอเนื้อเรื่องใหม่นะครับในเกม Monster Hunter Wilds ในภาคก่อนๆ Last Boss อะมันจะอยู่ใน High Rank นะครับ แต่ว่าภาคนี้เนี่ยเขาเอา Last Boss มาใส่ในตั้งแต่ Low Rank เลย แล้วหลังจากนั้นพอขึ้น High Rank เนี่ยมันก็จะกลายเป็น End Game Grinding ไปเลยนะครับ ก็ดีเหมือนกัน มันจะได้เล่นจบเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวถูก spoil แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาโฟกัสเรื่องหลักๆ ในการเป็น Hunter ของเราจริงๆนะครับ มันเหมือนเกมจริงๆอ่ะเพิ่งเริ่มหลังจากที่เราจบ Last Boss นะครับ ชีวิต Hunter จริงๆเพิ่งเริ่ม Low Rank เนี่ยเป็นเปรียบเสมือนแค่โหมด tutorial นะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มกันสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง mattmass นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด subscribe ช่อง mattmass กันนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีคอนเทนต์เกม Monster Hunter คอนเทนต์ in game รวมไปถึง tutorial ต่างๆ วิธีปลดล็อกของต่างๆนะครับ ตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด subscribe กัน เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือทางฝั่งของ Side Quest นั่นเองนะครับ Side Quest ในภาคนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกหลังจากที่เราจบ Low Rank หรือว่าจัดการ Last Boss ไปแล้วนะครับ พอเราขึ้นมาใน High Rank นะครับ เอ็น พี ซี ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้เนี่ยมันหมายถึงสัญลักษณ์ของ Side Quest นะครับ ให้เราไปคุยกับเขาเพื่อเป็นการรับ Quest นั่นเองนะครับ แล้ววิธีการที่จะ complete Side Quest เนี่ยมันก็ทำได้หลายวิธีเลยนะครับ บางอันเนี่ยก็ให้เราไปแค่เก็บของในแผนที่ต่างๆนะครับ บางอันให้เราไปจับสัตว์ประมาณนี้ บาง quest เนี่ยก็คือให้เราไปจัดการ monster นะครับ ก็เป็น quest มาในภาคก่อนๆเลย ที่เราต้องไปรับ quest จากเอลมานะครับ ซึ่งพวก side quest เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการปลดล็อก mechanic ต่างๆ ที่จะช่วยให้เราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในภาคนี้ Power Charm กับ Armor Charm เนี่ยที่เป็นของที่จะบวก Armor แล้วก็ Attack ของเรา มันจะทำได้จาก Side Quest นะครับ รวมไปถึงวิธีการอัปเกรดพลังของแมวของเรานะครับ แมวของเราเนี่ยมีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็คือทำ Side Quest ของแมวนั่นแหละ มันจะให้เราไปจับนู่นจับนี่จับนั่นนะครับ แล้วก็เอาของไปทดสอบมาใช้ ซึ่งวิธีการเข้ามาดู Side Quest ของเรานะครับ เราสามารถเข้ามาได้โดยการกด Start นะครับ เลือกไปที่หน้าที่สองนะครับ จะมีคำว่า Mission Info อยู่ ตรงนี้เนี่ยมันจะคือ Quest หลักของเรานะครับ Quest หลักของเราเนี่ยมันก็ยังรันไปเรื่อยๆนะครับ และตรงนี้ก็คือ Side Quest ของเรานั่นเองนะครับ จะมีรายละเอียดของ Side Quest ของเรา ถ้าเรากดเลือกเนี่ยมันก็จะเป็น Objective นะครับว่าให้เราไปทำอะไรในอันไหนครับผม ส่วนใหญ่แล้ว Side Quest ของเราเนี่ยมันก็จะเป็นการให้เราออกไปล่า monster นะครับ ซึ่งเราสามารถมารับ quest ได้ที่ Elma นะครับ แล้วมันจะอยู่ใน Optional Quest นะครับ ใน Optional Quest อันที่มีเป็นสีเหลือง เป็นสัญลักษณ์สีเหลืองขึ้นมาเนี่ย อันนี้แปลว่าเป็น Side Quest นะครับ ถ้าเราไปทำเราก็จะสำเร็จ Side Quest อันใดอันหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมาผมจะขอพูดถึงเรื่องของ Hunter Rank ของเรานิดหน่อยนะครับ Hunter Rank ของเราเนี่ยเราสามารถดูได้โดยการกด Start ขึ้นมานะครับด้านล่างชื่อของเราเนี่ยมันจะคือ Hunter Rank ของเรานะครับที่เขียนว่า เอช อาร์ ของผมตอนนี้เนี่ยคือ สามสิบสาม นะครับซึ่งเรื่องของ Hunter Rank ของเราเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับ quest หลักของเรานะครับหลังจากที่เราจบ Last Boss ไปแล้วเนี่ย quest หลัก quest แรกของเรา มันจะบอกให้เราไป investigate monster แล้วก็เพิ่ม Hunter Rank ของเรานะครับซึ่งวิธีการเพิ่ม Hunter Rank ของเรานะครับทุกอย่างที่เราทำในเกมนี้สามารถเพิ่ม Hunter Rank ของเราได้หมดเลยนะครับซึ่งตัว Hunter Rank ของเราเนี่ยหลังจากที่เราขึ้น High Rank มันจะเพิ่มจาก Hunter Rank ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะ ขึ้นมาเป็น Hunter Rank สิบเอ็ด นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะ cap ทุกๆ สิบ level นะครับยกตัวอย่างเช่น ตอนแรกอะเรามา สิบเอ็ด ใช่ไหมเราตีมอนไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บทำ quest อะไรก็แล้วแต่นะครับทำ side quest เนี่ยก็ได้ Hunter Rank เหมือนกันนะครับ Hunter Rank เรามันจะไป cap ที่ ยี่สิบ พอเราถึง ยี่สิบ ปุ๊บ มันจะมี quest หลักมาให้เราทำอีก หนึ่ง อันนะครับเป็น quest เนื้อเรื่องนิดหน่อย ว่ามีนู่นมีนี่มีนั่นปลดล็อกนู่นนี่นั่นนะครับแล้วหลังจากนั้น Hunter Rank ของเราก็จะปลดล็อกจาก ยี่สิบ ไปเป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าถ้าเรา cap แล้วเราต้องรีบไปทำ quest นะครับเพราะว่าตัว Hunter Rank ของเราเนี่ยต่อให้มันไม่ขึ้นนะ มันถูก cap อยู่ แต่พอเราทำ quest เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเอา อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยบวกกลับเข้าไปเลยนะครับแล้วตัวของ Hunter Rank ของเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกุญแจในการปลดล็อกความยากระดับของเกมขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นการที่จะปลดล็อกมอนที่เก่งขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมี Hunter Rank ที่สูงขึ้นนะครับ quest ใน tier ที่สูงขึ้นมอนใน tier ที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็จะ require Hunter Rank ที่สูงขึ้นในการเล่นด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Title Update นะครับที่กำลังจะตามมาในอนาคต นั่นก็คือ monster ตัวแรกมิตสึเนะนั่นเองนะครับผมค่อนข้างชัวร์ว่าการที่จะปลดล็อกมิตสึเนะเนี่ยเราอาจจะต้องมี Hunter Rank ที่สูงนะครับอาจจะ ห้าสิบ หรือว่า หกสิบ หนึ่งร้อย ก็แล้วแต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ อีกหนึ่ง mechanic ที่จะปลดล็อกหลังจากที่เรามาถึง End Game แล้วนะครับนั่นก็คือ Material Retrieval ครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นระบบฟาร์มใหม่ของภาค Monster Hunter Wilds นะครับ มันจะไม่ได้เหมือนในภาค World นะครับที่เราต้องมาคอยใส่ปุ๋ย หรือว่ามาเติมน้ำยาให้ผึ้งอะไรประมาณนี้นะครับในภาคนี้เนี่ยเราแค่เลือกนะครับว่าเราจะเอาอะไร แล้วเขาก็จะเอามาให้เราเลยครับผมแค่นั้นเลย มันเหมือนประมาณว่า เอ็น พี ซี อ่ะเขาไปเก็บมาให้เราแค่นั้นเลยนะครับ เราจะปลดล็อก mechanic นี้ที่ซูจานะครับตรงยอดภูเขาทางออกไป map Arena นะครับมาคุยกับผู้หญิงยักษ์คนนี้นะครับแล้วเขาจะปลดล็อก mechanic นี้ให้เรา แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราจะสามารถรับของต่างๆเนี่ยได้จากเนตะนะครับเนตะเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับคอยวิ่งไปที่ต่างๆนะครับไปคุยกับ เอ็น พี ซี ต่างๆ หน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือไปเอาของมาให้เรา เรื่องต่อมาที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรื่องของ Frenzy Monster นั่นเองนะครับ Frenzy Monster ในภาคนี้เนี่ยมันจะเริ่มโผล่มาหลังจากที่เราจบเนื้อเรื่องแล้วนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยเล่นในภาคก่อนๆ Mechanic Frenzy Monster เนี่ยมันคือ Mechanic ของกอมากาล่านะครับแต่จนกว่าเราจะได้เจอกอมากาล่าเนี่ยก็น่าจะประมาณ เอช อาร์ สี่สิบ นะครับแต่ monster ที่ติด Frenzy เนี่ยจะออกมาก่อน ซึ่งตัวของ monster พวกนี้เนี่ยมันก็จะ drop Frenzy Shard นะครับซึ่งเอาไว้ใช้ในการ craft ชุด craft อาวุธของเราต่อไปตอนที่เราเจอกับกอมากาล่านั่นเองนะครับ และ mechanic ที่สำคัญมากของเกมนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Tempered Monster หรือว่ามอนม่วงนั่นเองนะครับ พวกมอนม่วงพวกนี้เนี่ยมันเป็นมอนที่จะเก่งขึ้นกว่ามอนปกตินะครับ มันจะมีสัญลักษณ์เป็นขอบสีม่วงๆนะครับ แล้วมันจะมี mechanic ในการโจมตีที่แรงขึ้นใหม่ขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเจอมอนพวกนี้เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่ามันจะเร็วกว่าปกตินะครับ แล้วมันก็จะถึกกว่าปกติด้วย เป็นเหมือนประมาณมอนระดับยากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่จะได้จากมอนพวกนี้เนี่ยหลังจากที่เราจัดการเขาได้แล้วนะครับ จะมี สอง อย่างด้วยกันหลักๆ ก็จะมีเรื่องของ decoration นะครับ หรือว่า gem ที่เราจะเอามา build set ของเรานั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือ Artian Material นะครับ อีกหนึ่ง mechanic ที่เรียกได้ว่าเป็น mechanic end game ที่สำคัญมากเลยนะครับ โอเค ต่อมาเลยนั่นก็คือเรื่องของ Artian Weapon นั่นเองนะครับ อย่างที่ได้รู้กันนะครับว่า Artian Weapon เนี่ยมันจะ craft ได้จากการใช้ตัว Artian Material ที่ drop จากมอนม่วงใช่ไหม ซึ่งวิธีการ craft เนี่ยก็ให้เรามาที่ Gemma นะครับ มันจะมีหัวข้อหลักหัวข้อหนึ่งเลย เป็นสำหรับ Artian Weapon โดยเฉพาะเลย ในการ craft อาวุธแต่ละชนิดเนี่ยมันจะ require ส่วนต่างๆ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่มันจะ require สาม ชิ้น ยกตัวอย่างเช่นการ craft ดาบโล่ของผมเนี่ยมันจะใช้ blade tube แล้วก็ disc นะครับ มันจะ require สาม ชิ้น อาวุธบางชนิดจะใช้ blade สอง ชิ้น tube หนึ่ง ชิ้นประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เลยว่าเราเลือกเล่นเป็นสายอะไรนะครับ มันจะใช้อาวุธไม่เหมือนกัน ซึ่ง mechanic ตรงนี้เนี่ยคือ mechanic end game หลักๆเลยนะครับ เพราะว่า Artian Weapon ตอนนี้น่าจะเป็น meta เลยนะครับ น่าจะเก่งที่สุดในภาค Monster Hunter Wilds ผมก็แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมาถึง End Game แล้วเนี่ย ก็ให้รีบตีตัวของมอนม่วงนะครับ ชนะมอนม่วงแล้วก็รีบทำตัวของ Artian Weapon เราจะแบบกระโดดเลยนะครับ เพราะว่า Artian Weapon เนี่ยแรงมาก เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาเจาะลึก mechanic ของการ craft อาวุธประเภท Artian กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปออกมาอีกคลิปนึงเลย และ mechanic สุดท้ายก็คือการจัด build set ของเรานั่นเองนะครับ ถือว่าเป็น End Game หลักๆ ของเกม Monster Hunter เลยก็ได้นะครับ คอนเซปต์ของเกม Monster Hunter จริงๆ แล้วเนี่ย มันคือการที่เราจะเก่งขึ้นโดยการที่เอาชิ้นส่วนของ Monster ที่เก่งขึ้นมา craft ชุดเซตที่เก่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงการทำ อาร์ เอ็น จี การล่า gem ของเรานั่นเองนะครับ พูดถึงเรื่อง gem สักนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับ Decoration ของเราเนี่ย หลังจากที่เรามาถึง End Game แล้วนะครับ เราจะปลดล็อกไหทำ gem ของเรานะครับ ซึ่งคุณยายขายเกลือของเราคนนี้เนี่ย เขาจะปลดล็อกระดับความเกลือขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพอเราถึง เอช อาร์ ห้าสิบ แล้วเนี่ย ไหของเรามันจะสามารถ random gem ระดับสูงออกมาได้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราต้องมาคุยกันอีกทีนึง ซึ่งนั่นแหละการจัด build set ของเรานะครับ เราจะพยายามจัด build set ของเราให้ได้หลากหลาย แล้วก็เอาไว้ใช้ตามจุดประสงค์ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมี build set ของเราในการออกไป gathering นะครับ ไปเก็บ honey ไปเก็บของ ไปเก็บ herb อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมี skill ใช่ไหมที่ทำให้เราเก็บอะไรพวกนี้ได้เยอะขึ้นนะครับ มีชุดเซตในการออกไปตี monster บางตัวโดยเฉพาะนะครับ ชุดเซตสายธาตุ ชุดเซตสาย raw นะครับ อันเนี้ยผมมองว่ามันคือความสนุกของตัวเกมเลยนะครับ เราจะพยายาม min max damage ของเรานะครับเราอาจจะสร้างชุดเซตโดยเฉพาะในการตี monster ตัวใดตัวหนึ่งเลยก็ได้นะครับแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะ craft build ธาตุนะครับ build สาย law แล้วก็อาจจะเป็น build สายแบบถึกอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลอง craft กันดูนะครับลองจัด build set แล้วลองมาแนะนำผมดูก็ได้นะครับว่า build set อันไหนเนี่ยเป็น build set ที่น่าใช้บ้างนะครับตรงนี้แหละคือ mechanic end game ของจริงนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับกับเรื่องคอนเทนต์ End Game ผมคิดว่าผมไม่น่าจะตกหล่นอะไรนะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผมตกหล่นไปก็มาเสริมกันได้เหมือนเคยนะครับถ้ายังไงวันนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ